ตอนนี้พามาดูนอกสถานที่ครับพอดีมาอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้บริเวณ ครับเทศบาลนะครับ ที่ออกกำลังกาย ของเทศบาล ครับบ้านเป็ดนะครับเป็น ที่สาธารณะพี่น้องครับผมครับ อันนี้ก็เป็นบึงหนองโคตรครับมาให้พี่น้องดูนอกสถานที่ดู ครับวันนี้ก็มาที่ขอนแก่นพี่น้องครับมา เดินเรื่อง กาแฟนะ คั่วหม้อดินวันม่วนนะครับเมล็ดกาแฟคั่วหม้อดินวันม่วน จะให้จบไปวันนี้นัดกับลูกชาย ครับ ก็เลยจะคุยกันมันจบฮะเพิ่งมาถึงครับออกจากร้อยเอ็ดเมื่อเช้าก็ ประมาณ7 โมงมาเรื่อยๆพี่น้องเป็นหนองใหญ่นะพี่น้องเขามาเคยมาแข่ง เจ็ตสกีระดับประเทศครับพี่น้องครับ ตรงนี้เขาก็มาแข่งเจ็ตสกีระดับประเทศ ครับ เป็นหนองที่ใหญ่แต่ก่อนผมมาอยู่ใหม่ๆขอนแก่นปี27เนี่ยครับยังเป็นป่ารกเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะแล้วครับ ว่างครับ รถจอดตรงโน้นพี่น้องครับ ก็เลยมาทำคลิป วันนี้ก็เบาๆฮะ บ่ายโมงก็จะขึ้นไลฟ์สดขายบัตรขายปี้เหมือนเดิมพี่น้องอันนี้ก็มาเดิน ครับ มาเดินครับ พาพี่น้องชม บึงหนองโคตรพี่น้องครับ ให้ดูบรรยากาศอาจจะสั่นไปหน่อยนะผมก็ระวังอยู่ครับ อาจจะสั่นไปหน่อย ครับ เป็นเมืองที่ใหญ่นะฮะกว้างกว้างมาก ครับจะเดินพาเดินดูเรื่อยๆ ครับ ร่มรื่นดีครับ มันจะมีเขื่อน เขาก็จะมาแข่งเจ็ตสกีฮะเห็นไหมหนองกว้างนะครับ ฝั่งตรงข้ามทางไปมหาลัยภาคนะครับผมครับ กว้างมากนะพี่น้องครับวันนี้เขา ทำเขื่อนกั้นเลยฮะเทปูนกั้นรอบ เดี๋ยวก็ทางเข้าไปตัวเมืองทางนี้ไปมอภาคครับ มาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นเมืองที่ใหญ่มากครับเขามาแข่งเจ็ตสกีระดับ ประเทศนะครับอยู่ตรงนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ มีต้นไม้นะฮะปลูกเยอะเขาก็มีคนขับรถมาพักผ่อน เป็นสถานที่ออกกำลังกายดีมากพี่น้องครับ ส่วนมากชาวบ้านนักตกปลาก็จะมาตกปลากันครับ ผมอยู่มานี่แต่ปี27นะเพิ่งกลับไปนะครับ ครับ กลับไป ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ทำไปครับแต่แล้วเราก็จะพามาดูกลับมาฮะเป็นเหมือนกับบ้าน ก็เป็นบ้านหลังที่สองพี่น้องครับ เห็นไหมครับลมวันนี้ฝนนะอากาศครึ้มลมเสียงแรงครับใบไม้ต้นโพต้น อะไรฮะต้องเดินไปเรื่อยๆพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะฮะเดี๋ยวพี่น้องดู พาดูกันนะครับวันนี้ก็เอา สบายสไตล์ปู่กระต่าย ชาแนลครับ ก็มีชาวบ้านที่หาปลานะอันนี้ฝั่งตรงข้าม ครับ เป็นทางมหาลัยภาค ทางนี้ก็ตัวเมืองนะครับ ที่เห็นคอนโดสูงๆนะครับเป็นคอนโดอยู่ตรงที่ เซ็นทรัลนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ เซ็นทรัลอันนี้รถมีถนนรอบนะฮะในต้นโพเย็นนะวันนี้ขออนุญาต เจ้าที่เจ้าทางครับ มาถ่ายทำนะครับ มาถ่ายทำให้พี่น้องดูนะครับ จริงๆน่าถ้าจะถึงไอ้ตอนไอ้ไป นะฮะ ทุ่งสร้างได้ผมก็จะพาไปนะแต่คงไปไม่ถึง รอลูกชายเข้ามา ครับ อากาศดีมาก อากาศดีมากนะครับอากาศดีมาก ครับอันนี้ก็สนาม ครับมาเล่นนะครับเด็กๆนะครับ ครับอันนี้ก็รถ ก็เดินไปเรื่อยๆครับพี่น้องให้พาชมแต่ผมจะพาอีกจุดหนึ่งนะมันกว้างจริงๆครับ บึงทุ่งสร้างเนี่ยเป็นกว้างมากครับ กว้างจริงๆนะฮะ ครับ เอาพี่น้องก็ดูไปนะฮะจะค่อยๆเดินไปเดี๋ยวมันสั่น ครับเป็นที่ บรรเทาสาธารณภัย ของเทศบาลบ้านเป็ดนะครับ กว้างมากนะฮะ เป็นตลาดที่ใหญ่มากครับ ก็เดินไปนะครับเรื่อยๆพาเดินดูนะครับรอบ ครับแล้วถึงเวลาก็จะลง เดี๋ยวขอขึ้นทำคลิปใหม่ครับเห็นไหมฮะ นู่นรถผมจอดฝั่งโน้นนะครับ คนก็มายืนออกกำลังกายอันนี้ก็ที่ทำงานของ ครับหน่วยบรรเทาสาธารณภัยก็มีรถดับเพลิงน่าจะเป็นหน่วยดับเพลิงของเทศบาลนะเพราะเป็นเทศบาลที่ใหญ่มากนะครับ ครับงบประมาณเป็นโอ้ หลายหมื่นล้านนะครับ <coughs> เป็นเทศบาลนครนะครับ เทศบาลนครบ้านเป็ดนะครับผมครับ แล้วก็เดินนะเขาก็ออกกำลังกาย ก็ไปเรื่อยๆพี่น้องก็ดูกลัวลื่นนะฮะเดี๋ยวพยายาม กลัวลื่นกลัวลื่นครับพี่น้อง ให้ดูบริเวณรถก็ลาก็แล้วขอนแก่นเป็นเมืองที่รถติดครับ รอลูกชายครับพี่น้องครับลูกชายมาคุย เรื่องธุรกิจกาแฟกันจะให้จบวันนี้นะครับ อันนี้ก็สนามมีสปอร์ตลงสปอร์ตไลท์ นะครับเดินได้นะครับ เยอะฮะอันนี้ก็เป็นเทศบาล ครับ เป็นเทศบาลแล้วก็เดินให้ดูนะครับถ่ายไปเรื่อยๆกลัวจะตกขี้ตมนะครับ ว่างมากครับแต่ก่อนรกเดี๋ยวนี้ก็พัฒนา แต่บึงทุ่งสร้างนะฮะ สวยกว่านี้เยอะนะครับพี่น้องอันนี้ก็ยังพัฒนาอยู่บึงทุ่งสร้างสวยกว่าเยอะ ครับไม่แน่ใจจะไปถึงมันก็คงจะ ครับอันนี้ก็เป็น หน่วยบรรเทาสาธารณภัย ครับก็สนามสปอร์ตไลท์นะเต็มเลยครับบริเวณ อันนี้ตรงที่เขาจะทำแข่งสกีเจ็ตสกีระดับประเทศไทยนะครับ ระดับประเทศ ครับ เห็นไหมครับ เอา ให้ดูนะครับดูไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ในสถานที่รถแล้วรถคงจะกลับไปรู้สึกจะปวดท้อง ครับแล้วกลับไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ ฝนก็จะตกพี่น้องฟ้าครึ้ม ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องมากๆนะฮะที่ ติดตามชมนะฮะ ช่องปู่กระต่ายกันนะบึงนะ หนองโคตรพี่น้องครับ เป็นบึงที่ใหญ่มาก ครับ เดี๋ยวคงจะไปถ่าย ให้ดูที่อื่นนะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องครับสวัสดีครับผม